สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การอ่านไพ่ของช่อง Nineteen Tarot 19 นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีเมษเป็นความรักในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เนาะเปิดไพ่มาแล้วในฝั่งของคุณแล้วก็เขาคนนั้นนะคะ บางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสองฝั่งกัน ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่สองถ้วย เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความรู้สึกตกหลุมรัก หรือว่าความรู้สึกที่เราคลิกกับใครสักคนหนึ่ง หรือบางท่านที่ไม่ค่อยเข้าใจกันในช่วงนี้หรือว่าก่อนอันนี้อาจจะเป็นเราที่รู้สึกว่าอยากจะหันหน้าเข้าหากัน อยากจะพูด อยากจะคุย อยากที่จะปรับความเข้าใจกันก็ได้เนาะเพราะว่าบางท่านอาจจะพบเจอคนรักที่เขาดูค่อนข้างดื้อนะคะ อาจจะดูง่องแง่งก้องแก้งหรือว่าดื้อพูดไม่ค่อยรู้เรื่องหรือว่าไม่ค่อยฟังเราเท่าไหร่ แต่เหมือนมองว่าลึกๆในใจของเขาเขาให้คุณเป็นที่หนึ่งของเขาอยู่แล้วล่ะ เป็นคนที่มีอิทธิพลกับความรู้สึก เป็นคนที่มีความหมาย แต่บางทีอาจจะดื้อไปหน่อยนะ เพราะว่าคุณเองก็เหมือนคนที่อยากจะเป็นฝ่ายควบคุมเนาะอยากเป็นฝ่ายถือไพ่เหนือกว่า แต่บางทีพอเราไปเจอคนที่เขาก็อยากจะทำแบบนั้นเหมือนกันก็เลยเหมือนเป็นการงัดกันเลยแบบนี้นะคะ แต่จริงๆแนะนำชาวส่องนะที่เข้ามาส่องพยายามอย่างัดกับชาวราศีเมษดีกว่าเพราะว่าความสัมพันธ์จะมีปัญหาได้นะ โอเค พลังงานภาพรวมมีไพ่ Hierophant นะคะ Strength Queen ถือเหรียญแล้วก็ 6 เหรียญนะ มีไพ่6เหรียญเข้ามาตำแหน่งอดีตของคุณ บางท่านในช่วงที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกเหนื่อยนะคะ กับการที่เราพยายามลงทุนให้กับใครสักคนหนึ่ง อาจจะเป็นการทักก่อนคุยก่อนเข้าหาก่อน หรืออาจจะเป็นการลงทุนในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของเวลาหรือในเรื่องของความรู้สึกก็ได้ คนที่ให้ก็จะให้อยู่ฝ่ายเดียว คนที่รับก็จะรับอยู่ฝ่ายเดียว คืออาจจะเป็นคุณที่พยายามจะลงทุนให้กับเขาคนนั้น หรือบางท่านอาจจะเป็นสถานการณ์ที่เขามาลงทุนให้กับคุณ แล้วคุณอาจจะได้แค่รับเหมือนไม่ค่อยอินเท่าไหร่ก็เป็นไปได้นะ แต่ทีเนี้ยไพ่ปัจจุบันของคุณเป็นไพ่สองถ้วย เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความรู้สึกตกหลุมรักละ ไม่ว่าที่ผ่านมาคุณจะลงทุนหรือไม่ลงทุนก็แล้วแต่ผมมองว่าในช่วงนี้คุณน่าจะ รู้สึกกลมกล่อมมากขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ว่าไพ่ความรู้สึกในใจยังเป็นไพ่ควีนถือเหรียญอยู่ เหมือนรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรประสบกัน คือชาวราศีเมษหลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่าพูดอะไรไปก็ไม่เห็นส่งผลอะไรเลย อย่างที่ผมบอกแหละว่าหลายท่านพบเจอคนรักที่ค่อนข้างดื้อ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความแตกต่างกันหลายๆอย่าง อาจจะเป็นในเรื่องของสัญชาติ ศาสนา วัฒนธรรม อารมณ์ อายุภาษา หรืออาจจะเป็นคนที่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเหนื่อย ค่อนข้างต่าง แต่ก็ตัดยากตัดเย็นตัดกันไม่ขาดสักทีนะคะ มันมีแรงดูดซึ่งกันและกัน บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันนะ มาเพราะไพ่ The Hierophant บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนะคะ ขอหนึ่งใบให้สองถ้วยหน่อยว่าสองถ้วยคืออะไรเนาะ หนึ่งดาบ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะไพ่ใต้สำรับขึ้นเด็กถือเหรียญ ชาวราศีเมษผมมองว่าคุณน่าจะ drop ไปเยอะเหมือนกันนะในเรื่องของความมั่นใจในตัวเอง บางท่านที่เคยมั่นใจตัวเองมากๆ ในช่วงนี้อาจจะรู้สึกเหมือน ขอให้ได้คุย ขอให้ได้เคลียร์ รอคอยโอกาส รอคอยความหวัง รอคอยความเห็นใจจากเขาคนนั้น ไพ่ความรู้สึกใจขึ้นควีนถือเหรียญนะคะ เราอาจจะอยู่ในจุดที่ ก็รู้นะว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมากมาย แต่ว่า ก็อยากจะคุย อยากให้สถานการณ์มันดีขึ้นเนาะ ขอดูไม้ควีนถือเหรียญหน่อยควีนถือเหรียญคืออะไรเอ่ย10 ดาบเห็นไหม อาการมันล่อแร่เต็มทีแล้วหรือเปล่าเอ่ย อยากได้รับโอกาสอีกครั้ง อยากจะปลุกบางสิ่งบางอย่างที่เคยจบไปแล้ว ตายไปแล้วให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง ไพ่ตะสบขึ้น Judgment มีไพ่10 ดาบเข้ามาพร้อมกับไพ่ควีนถือเหรียญ เหมือนมองว่าชาวราศีเมษหลายท่านน่าจะ รู้ดีอยู่แก่ใจนะคะว่าอะไรมันเป็นอะไร เราเองก็ รู้สึกไม่ค่อยดีแหละ มีไพ่10 ดาบ บางความสัมพันธ์อาจจะมีปัญหาบางอย่างที่เรื้อรังมานาน อาจจะสะสมที่เล็กน้อยจนค่างอิ่มตัว หรือบางท่านอาจจะทีเดียว10 ดาบแล้วก็นอนนิ่งสงบนิ่งไปเลยก็ได้ คือชาวราศีเมษบางท่านน่ะอาจจะ เพิ่งได้เริ่มเจอกับใครสักคนหนึ่งเนาะในช่วงนี้หรือว่าก่อนหน้านี้สักพักหนึ่ง แล้วเราก็มีความรู้สึกตกหลุมรัก แต่ที่ผ่านมาไม่แน่ใจว่าเราเคยมีประสบการณ์ความรักที่ยากลำบากมาก่อนหรือเปล่า อาจจะเจ็บเป็นขั้น10 ดาบ ถูกแทงข้างหลัง หรือถูกกระทำย่ำยีจิตใจจนทำให้เรายังฝังจิตฝังใจอยู่ ในตอนนี้พอมีคนเข้ามา พอเราเริ่มรู้สึกกับใคร ก็เลยอยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะเคลียร์ เพราะว่าให้เราคิดเองเราน่าจะเครียดมากๆอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางทีคนคนนี้ก็ดูเหมือนจะว่าง่าย บางทีก็ดูเหมือนดื้อ บางทีก็ดูเหมือนจะเข้าใจง่าย หรือบางทีก็ดูเหมือนเราไม่สามารถจะเข้าใจเขาได้เลยอะไรแบบเนี้ย ก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือน อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ ลึกๆในใจของเราอาจจะไม่ค่อยกล้าเกี่ยวกับการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครแต่ใจมันก็รู้สึกดีไปแล้วอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ หรือบางท่านก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์กับคนคนนี้นั่นแหละที่มันอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ยืดเยื้อมานาน แต่ว่าเราเองก็ยังรักเขาอยู่ยังคาดหวังว่าให้สถานการณ์มันดีขึ้นก็เลยอยากที่จะพูดจะคุยจะเคลียร์แล้วก็ปรับความเข้าใจกัน อีกฝั่งหนึ่งคุณไพ่พลังงานหลักเขาเป็นไพ่ The Emperor นะคะเป็นไพ่ประจำตัวของคุณบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมษและลัคนาเมษด้วยกันเองหรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นชาวต่างชาติเป็นคนที่ทำงานหน่วยงานราชการตำรวจเป็นทหารหรือว่าเป็นนักการเมืองก็ได้หรืออาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานใหญ่โตมีน้องบริวารค่อนข้างเยอะเนาะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Emperor ใบแรกคือ1คือคุณคือคนที่มีอิทธิพลกับความรู้สึกของเขามากในช่วงนี้ และ2คือเขาในตอนนี้ต่อให้คุณจะมีอิทธิพลมากแค่ไหนก็แล้วแต่ เขาก็ จะค่อนข้างมีอีโก้มากๆด้วย เช่นกัน มีความใจร้อน มีความเอาแต่ใจ ขี้หึง ขี้หวง อยากได้อะไรก็ต้องได้ อยากจะเป็นฝ่ายควบคุมเกม ควบคุมสถานการณ์ อย่างที่ผมบอกแหละว่าบางท่านอาจจะพบเจอว่าช่วงนี้คนรักของเราเขาดูคุยยากจังเลยเนาะ จากที่เคยเอออห่อหมกอะไรก็ได้ เดี๋ยวนี้ทำไมดู ขัดหูขัดตาขัดใจจังเลยนะคะ แต่ว่าลึกๆภายในใจก็ยังรักอยู่แหละไพ่ขึ้นหนึ่งถ้วย มีความรู้สึกที่เอ่อล้นแล้วก็มากมาย มีความรักที่เต็มทุกอนูหัวใจนั่นแหละ แต่ว่าบางทีพอมันมีอีโก้เยอะๆ อยากได้ก็ต้องได้ มันก็เลยทำให้ความรู้สึกเหมือนถูกบดบังลงไป หลงเหลือแค่ภาพลักษณ์ที่ดูเหมือน สนใจแต่ตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเนาะ พลังงานภาพรวมของเขาที่เหลือมีไพ่ The Star นะคะ 5 เหรียญแล้วก็ The Moon มีไพ่ The Moon เข้ามาตำแหน่งอดีตของเขา บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีนนะ บางท่านที่อยู่ห่างไกลกันระยะทางอาจจะมีผลกับความสัมพันธ์ในช่วงนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ได้อยู่ห่างไกลกันอาจจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกของเขาที่อ่านคุณไม่ออกในช่วงที่ผ่านมา หรืออ่านใครสักคนหนึ่งไม่ออก อ่านสถานการณ์ไม่ออก ใกล้ก็เหมือนไกล มันห่างกันออกไปไกลทุกทีทุกที ถ้าในช่วงที่ผ่านมาเป็นความสัมพันธ์ที่ เขาเป็นฝ่ายลงทุนให้กับคุณน่ะ แล้วคุณก็เหมือนคนที่รับอยู่ฝ่ายเดียว คุยได้แต่ไม่ได้ take action อะไรกลับคืนมากมาย เขาในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีความสับสนแล้วก็กังวลใจมากๆเลยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ ซึ่งก็ไม่แปลกหรอกถ้าปัจจุบันนี้เขาจะดูนิ่งมากขึ้น ดูแข็งขืนมากขึ้น จนทำให้คุณเริ่มไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ เขายังชอบเราอยู่หรือเปล่า เขายังสนใจเราอยู่ไหมอะไรเงี้ย บางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวแบบนั้นนะคะ ยังไงก็ดูสถานะความสัมพันธ์ของแต่ละคนเนาะ จริงๆในคลิปนี้ผมไม่ได้แยกย่อยแต่ละสถานะความสัมพันธ์ให้นะ ก็สามารถดูได้รวมๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะแยกคุณสามารถไปดูได้ในคลิปลายธาตุ ก็จะเป็นคลิปของชาวธาตุไฟเนาะ จะมีในส่วนของคนโสด คนแอบรัก คนที่จบไปแล้ว หรือไม่ได้คุยกันสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็คนมีคู่กับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หวานจะทำแยกออกเป็น2คลิปนะ คลิปแรกก็มีคนโสด คนแอบรัก คนที่จบไปแล้วเนาะ และอีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นคนมีคู่กับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ก็ลองไปดูแล้วกัน ถ้าคุณอยากจะแยกย่อยแต่ละสถานะความสัมพันธ์ที่ใกล้เคียงกับคุณมากที่สุดนะคะ คุณจะได้เข้าใจสถานการณ์หลายๆอย่างมากขึ้น แต่ก็อย่าลืมนี่การอ่านทั่วไปนะ วันขอหนึ่งใบให้6เหรียญของคุณหน่อยว่า6เหรียญของคุณคืออะไรนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาน่าจะเป็นสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ไม่พอดีซึ่งกันและกันเลย 8 ดาบ ชาวราศีเมษในช่วงที่ผ่านมาปิดใจหรือเปล่าเอ่ย บางท่านอาจจะอยู่ในจุดที่พยายามจะบล็อกตัวเองปิดกั้นตัวเองนะคะ ขังตัวเองเอาไว้มีคนเข้ามา บางท่านอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาค่อนข้างเยอะด้วย หรืออาจจะมีคนมาสนใจเรา แต่เราก็เลือกที่จะคุยได้ แต่ไม่ตอบสนองใดๆมากมาย ไพ่ตะสับขึ้น4ดาบอาจจะรู้สึกเหนื่อยในเรื่องของความรักนะ ไม่อยากจะลุกขึ้นมาจัดการแก้ไขอะไรนะคะเลือกที่จะปล่อยสถานการณ์มันค้างคาไปแบบนั้น ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนคนนี้เป็นคนที่อยู่ในอดีตของคุณด้วยหรือเปล่า บางท่านอาจจะเคยเจ็บช้ำน้ำใจจากใครสักคนหนึ่งมา อาจจะเป็นคนนี้หรือเก่าก่อนหน้านั้นก็ได้ ก็อาจจะมีช่วงนึงที่คุณรู้สึกเหมือนคุณไม่อยากจะคุยกับใคร ไม่อยากจะเปิดใจ ซึ่งในช่วงเวลานั้นถ้าสอดคล้องกันอาจจะทำให้เขาคนนี้รู้สึกสับสนแล้วก็กังวลใจเกี่ยวกับคุณมากๆเลยนะคะ หรือบางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสลับกัน คือเป็นคุณนั่นแหละที่อยากจะลงทุนให้กับใครสักคนหนึ่งแล้วก็เจอภาวะของการถูกบล็อก ถูกปิดกั้น ถูกปิดใจ สถานการณ์ในตอนนี้ก็ใช่ว่าจะดีขึ้น แต่ว่าเราก็ยังอยากที่จะสู้ต่อให้เรายังมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตของเราอะเนาะ อ่ะดูฝั่งเขาต่อละกัน มีไพ่ The Star เข้ามาพร้อมกับไพ่5เหรียญนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุม หรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่ทำงานในวงการบันเทิง เป็นนักร้องนักแสดงยูทูบเบอร์หรือคนที่มีชื่อเสียงก็ได้ ไพ่ The Star เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความไม่พร้อม หรืออาจจะเป็นสภาพจิตใจที่ยังล่อแร่อยู่นะคะ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะมีความน้อยอกน้อยใจไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน ถ้าในช่วงนี้เขาดูดื้อๆกับคุณหน่อยนะคะ ชาวราศีเมษบางทีอาจจะเกิดจากการที่เขารู้สึกย่ำแย่กับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นก็ได้นะ และในตอนนี้ก็ยังมีความน้อยอกน้อยใจรู้สึก ไม่ดีอยู่อะไรแบบนี้นะคะ ขอหนึ่งใบให้ Emperor หน่อยค่ะ Emperor ของเขาคืออะไรเอ่ย หลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่มีช่องว่างซึ่งกันและกันเกิดขึ้นนะคะ Justice ด้วย บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีตุลและลัคนาตุล ตุลกับเมษนี่ก็เป็นคู่ตรงข้ามกันนะ เป็นราศีที่ใช้เหตุและผลหนักด้วยกันทั้งคู่ แต่ว่า ก็มีความโฟกัสที่ตัวเองหนักด้วยกันทั้งคู่ด้วยเช่นกันนะคะ มีไพ่ The Emperor เข้ามาพร้อมกับไพ่ Justice เขาน่าจะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำในตอนนี้ดีที่สุดละ คิดมาละว่าเนี่ย โอเคละ เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบ5เหรียญหน่อย5เหรียญคืออะไรเอ่ย บางท่านอาจจะคุยกับคนที่ทำงานเกี่ยวทางด้านกฎหมายนะคะ Chariot บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเนาะไพ่ใต้สำรับขึ้น10ถ้วยนะคะโอเค วันมองว่าเขาน่าจะมีกลิ่นอายของความรู้สึกน้อยอกน้อยใจยังรักอยู่ไหมยังรักอยู่มากเลยค่ะแต่ว่าด้วยบรรยากาศความสัมพันธ์ที่มีช่องว่างเกิดขึ้น และเขาก็เหมือนคนที่ คิดเองเออเองเข้าใจอะไรหลายอย่างไปเองด้วยอาจจะรู้สึกน้อยใจนะคะในตอนนี้ก็เลย อยากจะดูอะไรหลายอย่างให้แน่ใจก่อนนะไพ่ของเขาขึ้นมาลักษณะคนที่ค่อนข้างมีอีโก้มากๆนะคะในช่วงเวลานี้อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาดูดื้อดูยากดูแข็งเหลือเกินนะในช่วงนี้นะคะ ทำอะไรให้ก็รู้สึกเหมือนไม่ค่อยถูกอกถูกใจเท่าไหร่ ทีนี้มาดูกันว่าเขารู้สึกอย่างคุณเนาะชาวราศีเมษ The Wheel of Fortune นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปในความรู้สึกของเขา คิงถือถ้วย เขาไม่อยากจะสนใจคนเยอะในช่วงนี้ พยายามจะทำตัวให้มีเสน่ห์ ทำตัวให้ดูน่าสนใจ ทำตัวให้เหมือน ภาพลักษณ์ที่ดีอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะมีการลองไปพูด ลองไปคุย สนใจคนอื่นบ้างอะไรแบบนี้ ให้ตัวเองดูเหมือนฉันมีคุณค่านะ ฉันเลือกได้เหมือนกัน 2ถ้วยแต่เขาก็ยังรักคุณมากนะคะ <laughs> 2เหรียญด้วย อาจจะเป็นแค่เกมนิดนึงนะคะ ที่เขารู้สึกเหมือนอยากจะเช็คความรู้สึกด้วยเช่นกันนะว่าเขามีความสำคัญไหม เขามีตัวตนหรือเปล่าอะไรแบบนี้ กับความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณในตอนนี้มันมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งหวานมองว่าอารมณ์ความรู้สึกของเขาในช่วงนี้จะไม่นิ่งนะ เพราะไพ่ความรู้สึกใจขึ้น1ถ้วยด้วย และมี The Wheel of Fortune อีกคือ มันจะมีความขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เวลาที่เยอะก็เยอะเหลือเกิน อย่างที่ผมบอกแหละว่าบางทีคุณก็รู้สึกว่าเขาทำตัวน่ารักกับคุณเหลือเกิน แต่บางทีก็เปลี่ยนไปเลยจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ เวลาที่ทุกอย่างมันยุบตัวลงไป คุณก็จะรู้สึกเหมือนคุณไม่รู้จักเขาเลยอะไรแบบนี้ แต่ว่าลึกๆในใจของเขาก็ยังคลิกกับคุณอยู่นะ มีไพ่2ถ้วยเหมือนกันกับคุณเลยนะคะ รู้สึกตกหลุมรัก รู้สึกเหมือนอยากจะปรับความเข้าใจกับคุณเหมือนกันแหละ สิ่งที่มันดูเหมือนจะเข้ากันไม่ได้อะก็อยากจะ พยายามให้มันกลมกล่อมมากขึ้น อยากจะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ต่อไปนะคะ มีไพ่2เหรียญด้วย หลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูยากนะคะ ไพ่ตะสับขึ้น10ดาบ บางท่านถ้าคบกันอยู่ในระบบมาสักพักหนึ่งแล้วอะน่าจะมีปัญหานะคะในช่วงที่ผ่านมา เป็นความไม่เข้าใจกัน แล้วสิ่งเหล่านั้นนะสร้างบาดแผลที่เรื้อรังยาวมาจนถึงปัจจุบันนี้ทั้งคุณและเขาเลยนะ ทีนี้มาดูกันว่าเขา ต้องการอะไรจากคุณบ้างนะคะ ชาวราศีเมษ 6ถ้วยนะคะ ขออภัย 5ถ้วย เขาอยากจะได้ บรรยากาศเก่าๆอ่ะ ที่เคยหอมหวาน ที่เคยแบบ ที่เคยดีๆต่อกันนะคะ เขาอยากได้สิ่งเหล่านั้น สิ่งที่มันผ่านไปแล้ว แล้วมันก็ ไม่ค่อยได้กลับมาเลยอะไรแบบเนี้ย 6ไม้เท้านะคะ อยากจะให้อะไรหลายอย่างมันดีขึ้น ที่เคยทะเลาะกัน มีปัญหากัน ไม่เข้าใจกัน หรืออุปสรรคที่เข้ามา อยากที่จะก้าวข้ามผ่านไป สิ่งที่ต้องการจากคุณคืออยากจะให้อะไรหลายอย่างมันดีขึ้น ดีขึ้นโดยที่เขาอาจจะไม่ต้องพูดเยอะด้วยนะ ไพ่ใต้สำรับขึ้นเด็กถือเหรียญคือ รอคอยโอกาส รอคอยความหวัง รอคอยให้อะไรหลายอย่างมันดีขึ้น โดยที่อาจจะไม่ได้พยายามแสดงออกอะไรมากมายนะคะ ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่ของคนที่มีอีโก้ซะขนาดนั้น คงไม่ได้อยู่ในจุดของคนที่อยากจะ อ้อนวอนร้องขอ เดี๋ยวดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรคุณบ้าง สี่ดาบนะคะ ในช่วงนี้ถ้าคุณพยายามจะคุยกับเขา คุณอาจจะพบเจอว่าเขาดูไม่ค่อยตอบอะไรนะ เพราะเขาอยากจะพักก่อนนะคะ6เหรียญเขาคงอยากให้คุณพยายามลงทุนกับเขามากกว่านี้10ดาบ4ถ้วยโอเค สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณคือตอนนี้เขาเหนื่อย เขาเหนื่อยมากกับการที่เขาพยายามทุ่มเทและลงทุน กับความสัมพันธ์นี้ แล้วสิ่งที่ได้กลับมาคืออาการที่ล่อแร่ความรู้สึกที่ย่ำแย่นะคะ ในตอนนี้เขาก็เลยไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรเป็นไพ่สี่ถ้วย เหมือนคนที่แบบ เมื่อลอย อยากได้อะไรนะ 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 เวลาที่ มีเข้ามาก็รู้สึกว่ายังไม่ใช่ในสิ่งที่ต้องการแบบนี้นะคะ แต่พอไม่ได้มีเข้ามาก็รู้สึกว่าอยากได้อะไรแบบเนี้ย จริงๆเหมือนมองว่าถ้าเป็นสถานการณ์ที่คุณพยายามจะคุยพยายามจะง้อพยายามจะเข้าหาเขาแล้วคุณรู้สึกว่า เขาดูนิ่งๆเนาะเขาดูไม่ได้ตอบสนองอะไรมากมาย เหมือนอยากจะให้คุณลองแสดงความจริงใจของคุณต่อไปนะคะชาวราศีเมษเพราะว่า เขาอาจจะเหมือนคนที่ดูเหมือนไม่ได้ตอบสนองอะไรเยอะแต่ไพ่ของเขาขึ้นเป็นไพ่ประจำตัวของคุณอะ ก็จะคล้ายๆกันกับคุณคือชอบให้คนเข้าหาเอาอกเอาใจพูดจานุ่มนวลทำให้เขารู้สึกมีคุณค่าเห็นความสำคัญ เขาอาจจะมีช่วงหลังของการที่เขาดูหยิ่งบ้างดูเหมือนแบบไม่สนใจหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วผมมองว่า เขาก็ยังต้องการอยู่นะคะชาวราศีเมษและลัคนาเมษ ดูแนวโน้มหน่อยดีกว่าเนาะว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างนะคะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ สามไม้เท้านะคะสามไม้เท้าอาจจะหมายถึงคนเก่าคนไกลใครสักคนหนึ่งที่รอคอยให้กลับมาคืนดีกันหรือว่ารอคอยให้กลับมาพบมาเจอกันเนาะใครอยู่ห่างไกลนะคะ The Star ด้วย ยังรอคอยกันและกันอยู่นะแต่ว่าความรู้สึกที่เป็นแผลก็อาจจะต้องใช้เวลาในการเยียวยาซ่อมแซมสักพักหนึ่งนะคะ7เหรียญหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะยังไม่ค่อยได้ดั่งใจเนาะเด็กถือเหรียญด้วย ไพ่แต่สองขึ้น7ดาบนะคะมีความละล้าลังเกิดขึ้นมีความรู้สึกเหมือนไม่มั่นใจสถานการณ์ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ยังรอคอยกันและกันอยู่ค่ะแต่อาจจะอยู่ในจุดที่ไม่อยากจะคาดหวังอะไรเยอะแต่ยังหวังอยู่ไหมก็แอบหวังอยู่เบาๆนะเป็นไพ่เด็กถือเหรียญ อย่างที่ผมบอกแหละว่าถ้าคุณอยากที่จะพยายามพูดคุยหันหน้าเข้าหากันอยากจะเคลียร์อะไรบางอย่างกับเขาลองไปแบบซอฟต์ๆแล้วกันอย่าไปแบบฮึกเหิมมากไปนะคะการพูดการคุยกันในช่วงนี้อยากจะให้คุยกันแบบเบาๆคุยกันแบบนุ่มนวล ช่วยได้อย่าได้บุกตะลุยหรือดีเดือดอะไรมากมายขนาดนั้นไม่ต้องรีบเร่งความสัมพันธ์เพราะว่ารีบไปก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นในช่วงนี้นะหลายท่านที่เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเหมือนก็ รู้สึกว่ามีใครสักคนอยากจะชัดเจนเต็มที่แล้วนะคะ แต่อาจจะยังตกลงกันไม่ได้ในช่วงนี้ หรืออาจจะอยากชัดเจนด้วยกันทั้งคู่ แต่น่าจะมีบางคนที่ยังไม่พร้อม ก็เลยขอเลี่ยงไปก่อน แต่จริงๆถ้าพยายามที่จะคุยปรับความเข้าใจกันหนูมองว่า คุยกันได้อยู่นะ ถ้าไม่คาดหวังอะไรเยอะมากจนเกินไปนะคะ โอเคค่ะชาวราศีเมษและลัคนาเมษเดี๋ยววันดูไพ่ after หน่อยดีกว่าเนาะวันยังไม่ได้ดูไพ่ after ให้เลย ขอไพ่ after หน่อยค่ะว่า ถ้าความสัมพันธ์นี้ได้มีโอกาสพูดคุยปรับความเข้าใจกันแล้ว สถานการณ์จะเป็นยังไงต่อไปคะ อัศวินถือดาบนะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนเก้าไม้เท้า จำแพลนนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนู อัศวินถือไม้เท้า โอเค สามถ้วย ถ้าคุยกันได้เคลียร์กันได้ มันก็จะดีขึ้นนะคะก็จะดีขึ้น จริงๆไพ่มันขึ้นมาอัศวินถือดาบและอัศวินถือไม้เท้า คือมันมีความฮึกเหิมด้วยกันทั้งคู่นะ ต่างคนต่างยังมีจุดยืนเป็นของตัวเองอยู่ค่ะ แต่ว่าอะไรหลายอย่างที่มันดูอึมครึมค้างคาไปไปกลับกลับงงๆมันมีโอกาสที่จะคลี่คลาย ซึ่งจริงๆแล้วผมมองว่า ถ้าเคลียร์กันรู้เรื่องแล้วอะเข้าใจทุกปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วอะหลายท่านมีโอกาสที่จะโอเค ปัญหามันเยอะใช่ไหมไม่เป็นไรพร้อมสู้ไปด้วยกัน พร้อมที่จะไปต่ออยู่นะคะ จริงๆหลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ เพียงแต่ว่าในช่วงนี้มันอาจจะยังเป็นช่วงเวลาที่อะไรหลายอย่างมันยังดู อึมครึมอยู่เนาะ คือมันอึมครึมหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าช่วงจังหวะพื้นดวงของชาวราศีเมษในช่วงนี้ดวงความรักของคุณจะยังไม่ค่อยโดดเด่นมากนัก อาจจะให้คุณอดทนในช่วงเวลาเหล่านี้ไปก่อนนะคะ รอให้อะไรหลายอย่างมันง่ายมากขึ้นแล้วคุณค่อยประกาศอิสรภาพหรือว่าเรียกร้อง สิทธิของคุณอีกครั้งหนึ่งก็ยังไม่สายนะ แต่ว่าในช่วงนี้ยังไม่ค่อยอยากให้คุณกระโตกกระตากอะไรมากมาย ถ้าเป็นไปได้ค่อยๆคุยกันดีๆน่าจะดีกว่านะคะ โอเคค่ะชาวราศีเมษและลัคนาเมษและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วง นี้จนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้นะคะ บางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสองฝั่งกันเนาะก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ และตอนนี้หวันมีอีกช่องนึงที่หวันเปิดขึ้นมาใหม่นะ ชื่อช่องว่า PiCK ME TAROT 19 นะคะ เป็นช่องที่เปิดขึ้นมาเพื่อที่จะ support ช่อง Nineteen Tarot 19 อีกทางหนึ่งเลย ก็อาจจะมีการลงคอนเทนต์ใหม่ๆที่แตกต่างจากช่องนี้ หรืออาจจะมีบางคอนเทนต์ที่คล้ายกันสอดคล้องกันอยู่เพื่ออำนวยความสะดวกเนาะ ยังไงก็ฝากกด subscribe ช่อง PiCK ME TAROT 19 ไว้อีกช่องทางหนึ่งด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย